เอ้ย ไอ้ ลูกชายใส่เสื้ออะไรอ่ะ
ใส่เสื้อเจ้าสัวไงคะ
เอ้ย แล้วเจ้าสวนมันดียังไง
มีโชคมีลาภ
ฮะมีโชคมีลาภ
ใช่
ยังไง
ไม่เชื่อใช่ไหม
อ่าฮะ แฮ่โอ้โห ตับ อะไรเนี่ย
มะม่วง
โอ้โห
นี่ไม่มีแล้วนี่นะครับต้องใส่เสื้อเจ้าสัวนะครับมีโชคนะครับผมมะม่วง70โลมีที่ไหนเพราะใส่เสื้อเจ้าสัวนะครับเดี๋ยวผม เอาชื่อให้นะครับแล้วก็ไปซื้อได้นะครับ
ครับ
2 โลสบักเท่านั้นนะครับผม
ครับ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วเหรอ สวัสดีครับ
วันนี้อยู่ในแมปโกอากาเด่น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 
วันนี้นะครับไม่ใช่วันนั้น วันนั้นไม่ใช่วันนี้เพราะวันนั้นมันผ่านมาแล้ว
เจ๊ เฮ้เฮ้เฮ้
วันนี้มันยังไม่ผ่าน
เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้
เมื่อวานมันผ่านมาแล้วเพลงอะไรนะ
เฮ้ พอ
อุ้ย ตกใจสายตา อย่ามองตาได้ไหม
โอเคครับ อย่าเสียเวลาครับ อย่าเสียเวลา ปลูกสวนเลย ป้าดูสวนของป้าเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เฮ้ยป๋ามีเงินเท่าไหร่8 ล้าน
แล้วป้าดูสวนข้างหลังป้าสิ
ไม่ มีตะบองพุทธเฮ้ยตะบองเพชร ตะบองพัด
พอ
พูดไปเรื่อยๆไม่มีอะไรทำเดี๋ยวมันจะเงียบเหงา
เงียบเหงาไปอย่างเงียบ โอเคไปปลูกสวนได้วันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับก็แค่ปลูกสวน
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
พรุ่งนี้นะครับมีอัปเดตนะครับเห็นเพื่อนบอกว่า
อัปเดต เอ๊ะ
Candy Blossom จะกลับมาด้วย
อะไร คืออะไร
ไม่รู้จริงไหม มันเป็นต้น เงี้ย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 
มีเด็กแว้นด้วย
ครับเก็บมะม่วงเก็บมะม่วงยาวๆยาวๆนะครับ
ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้
นี่
วันนี้เจ้าสัวมีเพลงใหม่มา ร้องให้ฟัง
ถามยัง
<laughs> อาจจะไม่ได้ถามอ่ะ เห็นบอกมีเพลงใหม่ซ้อมในห้องน้ำ
โอ้โห ความลับถูกเปิดเผย
เพลงอะไรนะ นะ อ่ะ เงียบ
จำไม่ได้แล้ว
อ้าว
เนื้อร้องเป็นไงนะ
เพลงจำไง
อ๋อ จำบอกให้จำ แต่กลับลืม
เฮ้ โอ้
ลืมบอกให้ลืมแต่กลับจำ
เฮ้ ร้องเพลงเหมือนท่องเลย
<laughs> ใช่หนูท่อง <gasps> ซีด restock มาดูเร็วมาดูซิมีอีหยังขายบ้าง
มีอะไร
<gasps> มี beanstalk 10 ล้านขายซึ่งอันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะครับผม
สต็อกอะไรต็อกอะไรต็อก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 
ตอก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 
ต็อกต็อกต็อกอะไร เอกสายต็อกฮะ
เฮ้ยไม่ใช่
อะไร อันนี้อะไรอ่ะ
อะไร
ไปสวนไม่มีฟ้าผูเลยฟ้าไผ่
บะผ้า
อะไร
แงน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  เอ อุ้ย
โอ
อุ้ยองุ่นองุ่น
้
กินแล้วมีโชคไม่ใช่อันนั้นมันขายเสื้อ
เอ้ยฟ้ามี ที่รดน้ำด้วยเหรอ
ใช่
ใครมาใส่ให้
แต่หนู เอิ่ม
อืม
เอิ่ม
ยังไง
ป้าดูองุ่นดูดิ
เอ๊ะ
จริงๆป้าก็มีนะดูดิ
อะไร
เนี่ยตรงเนี้ยข้างหน้าเลยมาดู
ไหน อ๋อ
ป้ากระโดดแล้วก็เก็บเอา
ขายได้เท่าไหร่
ขายได้เท่านั้นแหละ
นึกว่าเท่านี้เฮ้
เท่านั้น
เฮ้ยชอบ
ตั้งตึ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 งโอ้โหโอ้โหองุ่นองุ่นมันออกนอกรั้วเลย
เฮ้
มะม่วงมะม่วง ม่วงมะม่วงก็ล่วงได้ เก็บ
อ๋อได้19,000องุ่น2 พวง
เก็บ นะครับ ว้าว4 โล
4 โลร้อย
4 โล 4 โล 150
ฮะ มีเล่นมุก
ว้าวว้าว ว้าว4 โล
มาแล้วค่ะมะม่วงมะม่วง 4 โลร้อย4
กะลวงได้
โลร้อย
50 4 โล 50
เออ ขายแต่ราคาไป
วันนี้นะคะ ลดราคานะคะ50 บูทนะครับโลละ
อ๋อ
50เอ้ยไม่ใช่4 โล 50นะครับ
อืม
70 โลเท่าไหร่เนี่ย77 โล แล้วถ้า77 โลอ่ะ
เอ้าโห ขายมะม่วงได้ 59,000ฮะ
ปะ 70 โลนี่เท่ากับกี่บูท
อืม
หนูตั้งไว้ว่าโลละ50ไอ้4 โล 50
โอ้ไม่รู้ต้องไปกดเครื่องคิดเลขเอา
ChatGPT มันรู้ โอ้ยต้นกระบองเพชรจะเอาไงเนี่ย กระบองเพชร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 
อืม
เฮ้ย
เอ๊ะจริงๆป้าเดินมาขายก็ได้นะเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆเนี่ย
อ้าว
เอ๊ะ
โอเคผมจะลองขายดูนะครับเก็บเยอะขนาดนั้น
วันนี้ไม่เห็นมีฟ้าผ่าเลย
เก็บเยอะขนาดนั้นดูซิว่าจะได้เท่าไหร่ นะครับ ได้มา3 ล้านเลย ใช่
ร้านแรกขายอะไร
ร้านแรกขาย รถ
ผ่านมา3 ล้าน
ป้าเอาไหมเอาไหม ป้าเอาไหม
เอาอะไร
เนี่ย มาดูดิ
โอ้โห คืออะไร
<laughs> มะม่วง
โอ้โห
เฮ้ยสูงเท่าต้นมะม่วง สูงเท่าต้นมะพร้าวเลย
เออ มันเก็บมะพร้าวอยู่มะม่วง
เดี๋ยว ผมบอกน้ำหนักของผมในชีวิตจริงให้ เอาไหม
น้ำหนักคือ
น้ำหนักของผมก่อนไหม
อ่าฮะ
ของผมก็47 โล
เฮ้ย ผมหนักขนาดนั้นแล้วหัวจะหนักขนาดไหน
พอแล้ว
อ้าวแล้ว
เอาดีๆ
อืม
ป้าหนักเท่าไหร่
ป้าเหรอไม่เท่าไหร่หรอก ถ้ากันเองก็ต่อรองละต่อรองกันได้
ไม่น่าถามนะ
ป้าเหรอ
<laughs>
ป้าตอนนี้80เท่าไหร่นะแปด
ช่างเดี๋ยวนี้เลยที่ช่างอยู่ข้างๆเนี่ย
<laughs> อะไร โอ้โห แปด
87
ป๋า87น้ำหนักนะไม่ใช่อายุ
น้ำหนักของผมก็47นั่นแหละ ประมาณนั้น แล้วยกมะม่วง77 โลได้ไง
อันนั้นมันในเกม
อ๋อ มาป้า restock ละ
ฮะ
restock ละ
นึกว่า restart
โอ้ my god โอ้
โอ้
โอ้ อันนี้มันดีไหมอ่ะไม่รู้นะครับทุกคนผู้เล่นใหม่อยู่ผู้เล่นใหม่อยู่มาดู
อะไร อะไร โอ้2.5 ล้านเลยเหรอ
หนูว่าป้าไม่ควรซื้อนะ
ไม่ซื้อ อืมแพงเกิน
<laughs> จะบอกว่าไปซื้ออีกแล้วอ่ะ
เออ
เออดีสุดก็
<coughs> หรือจะลองซื้อ
ขาย ไม่เอาซื้อมาแล้วไม่คุ้ม
เหรอ
อันนี้นะคะแพงสุดก็ประมาณ ฮะ
หือ
อ่านว่าอะไรนี่ คาโคปะเนี่ย คาโคซิส
<laughs>
เฮ้ยมาดูสวนป้าหน่อยดีกว่าป้ามาเร็วรีวิวสวนตัวเองให้ดูหน่อย
รีวิวนะ
ใช่นั่นแหละ
ส่วนป้าก็ไม่มีอะไร แค่นี้แหละ
อ้าวก็รีวิวหน่อยส
อ้าวเหรอิ อ๋อมันก็มีต้นมะพร้าวอยู่สองต้น
อ่าฮะมีต้นยังไงบ้าง
แล้วก็มีต้นไผ่
ไผ่แล้วจะปีนไปทำไมเมื่อกี้
ต้นไผ่เนี่ยให้ดูว่าต้นไผ่
ว้าว
หนึ่งต้น
ว้าว
อันนี้มีกระบองพุทธ
กระบองเพชร
กระบองเพชร
กี่ต้นเนี่ยสอง
สองต้น
มีอะไรอีก
อันนี้ก็ต้นอะไรไม่รู้เนี่ยเรืองแสงเนี่ย
โอเคต้นอะไรไม่รู้โอเคมาต่อไป
อันนี้แล้วก็จะมีต้นทางนี้ต้นทาง
ไม่ได้ <laughs> อ่ะดีๆอ่ะ
<laughs> อะไร มีต้นพริกต้นพริกนี่นี่พริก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 
ไหน อ่ะมีอะไรอีก เฮ้ยฝนตก
แล้ว
ฝน
มีบลูเบอร์รี่
บลูเบอร์รี่อ่ะ
เออ
<laughs> มีอะไรอีก
สตรอเบอรี่
อันนั้นมันมะเขือเทศ
อ้าวเอาไปกัน เอาผิดผิดผิด อันนี้สตรอเบอรี่
อันนั้นแอปเปิ้ล
อ้าวแอปเปิ้ล ผิดหมดเลย โอ้ตายละ
อันนี้ก็บลูเบอร์รี่
บลูเบอร์รี่เอ้ยตกลงสตรอเบอรี่ป้ามีไหมนะ
เนี่ยแล้วเนี่ย เออ แอมหนู
ไม่มีนะ
หนูลบเอาไปแล้ว
เออ
ป้าแล้วอันนี้ต้นอะไรอันนี้ต้นอะไร
เห็นสีแดงๆก็นึกว่าใช่
ป้าแล้วอันนี้ต้นอะไรอันนี้ต้นอะไร
ต้นมะม่วง
อ๋อโอเคกี่ต้นครับกี่ต้น
เอ่อ สองต้น
อ่าฮะแล้ว
จำได้
ต้นเนี้ย
ไหน
เนี่ยต้นเนี้ย
ต้นนี้แก้วมังกือ
แกมังกือโอเค เฮ้ยป้าพาปีนต้นมะพร้าวแล้วป้าสัตว์เลี้ยงมีอะไรบ้างครับผม
สัตว์เลี้ยง มีแกะ
แกอะไร
อะไร ตัวอะไร
หมีในขั้วโลกเหนือหรือเปล่า
อะไรเออ เอาหมีเหรอเอาหมีก็หมี
หมี
มันขาวเหมือนแกะเลย
จะรู้ ต่อไป
อ่า แล้วมีแมลงวันหนึ่งตัว
พึ่ง
อะไร อ่อนเอาคนอะไรเลี้ยงแมลงวัน
ต่อไป
อันนี้ตัวอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวดูหน้ามันชัดๆเดี๋ยวผิดอีก ตัวอะไรหมู
ตัวอะไรหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว นะครับอันนี้คลิปนี้มาดูป้ารีวิวสวน
มา ต่อไปของหนูบ้าง ป้ามาเลย
อันนี้หมีเหรอเนี่ยนึกว่าแกะ
ป้ามาสวนหนู เฮ้ย
อะไร
ต้นมะม่วงป้ามีแช่แข็งด้วยนะบ้านป้าไม่มีตู้เย็นไม่ใช่เหรอ
ไม่มี
แล้วทำไมมันเป็นแบบแช่แข็งอะหน้าหนาวอะ
สงสัย
ป้ามานี่มา
หน้าหนาวตัวไม่หนาวนะ
เอ๊ะ อะ
ฮะ อะไร
ฮะ ไม่ไผ่ ติด
ไหน
สถานะแช่แข็งปะ
เอาไปขายได้ไหม
เอ้ยลอง
ลองไปขายดิ ปึ๊บไป ลองไปขายดิ ไม่มีฝนตก
เช็คราคา
แช่แข็งได้เท่าไหร่59,000
59,000เองเหรอ ถือว่าถูกมากเลยนะ
<laughs> เอาไป
ถูกมากสำหรับผู้เล่นเก่ามา
ไหน
อันนี้
รีวิว
คือรีวิวนะครับผม
<laughs> ไอ้มีน้ำไอ้นี่สวนใครเนี่ย
ส่วนหนูเอง
อ๋อเหรอ
อันนี้นะครับก็
ไอ้มีน้ำพุด้วยเหรอ
ใช่
โอ้โห
แล้วมีการต้อนรับนะครับซีดขายมา
ไหน
เอาคาโคออกไปก็ดี โอ้โหแพงสุดมะเขือเทศทุกคน
ไหนอ่ะหนูอยู่ไหนเนี่ย
มา
หลงสวนนะ
ผมจะเริ่มการรีวิวอันนี้นะครับก็จะเป็นทางเข้านะครับ
เขาเรียกต้นทาง
ต้นทางนะครับ
<laughs> ทางเข้าก็คือต้นทางเอาไป
แล้วก็มีนะครับมีน้ำพุนะครับมีหน้ากบด้วยนะป้ามาดูชัดๆนี่
อ๋อ ไหน มีอะไร
อันนี้นะครับน้ำพุเป็นรูปหน้ากบนะครับผม
อ๋อ
และนี่ครับทางเดินนะครับผมทางเดินตรงนี้นะครับผม แล้วก็มีทีวีให้ดูตรงนี้นะครับ
ครับอ๋อมีทีวีในสวนมีทีวี
เผื่อบางคนก็เบื่อนะครับผมก็
เอาเปิดทีวีให้ต้นไม้ดู
มาดู ทีวีก็ได้นะครับผมแล้ววันนี้อะไรเนี่ย
อ้าว
แล้วก็
<laughs>
มีต้นมะพร้าวประมาณ1 2 3 4
เออสี่ต้น
5
อ่ามาจากไหน
5 เอ้ย5ตรงนี้5 นะครับผม
อ๋อ
แล้วก็มีต้นกระบองเพชรกี่ต้นมาเนี่ย
อ๋อ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14
โอ้โห อ่า พอละมีไม่รู้จำนวน
ไม่รู้จำนวนนะครับผมแล้วก็สัตว์เลี้ยงยังไม่หมด
มีตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย
อันนี้นะครับก็จะเป็นนกฮูกนะครับผม
อ๋อนกฮูกเหรอ
นกฮูก
ทำไม ตัวมันเรืองแสง
มันเป็นอย่างนั้นแหละ
นั่นเหรอ
อันนี้นะครับก็มันอยู่ไหนกันเนี่ย
ไหน
อยู่ไหนกันเนี่ย
อันนี้ตัวอะไรเนี่ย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 
ไหน
ตัวสีน้ำตาลเนี่ย
สีน้ำตาลไหน
เหมือนตุ่นนะ
ตรงนี้เปล่า
นี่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 
หนูเห็นหนอนอ่ะอ๋อนี่เหรอ
นี่นี่นี่ อ่ะ
วันนี้นะครับก็จะเป็น
ตัวอะไร อ้าว
ข้ามครับ
ฮะ
<laughs> ข้าม
โอ้ตัวข้าม <laughs> มีด้วยเหรอตัวข้าม
และอีกตัวหนึ่งผมมีอีกตัวหนึ่งมันหายไปแล้วตัวมันก็เล็กเกิน
ไหน
อยู่ไหนอะเขียวๆนะสีเขียวจำได้
นู่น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 กิ้งก่าป่ะ นี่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 อ่ะ
ตัวนี่
เหมือนกิ้งก่าเลย
ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็น
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เหมือนด้วง
ตัวนี้นะครับก็จะเป็น
เป็นอะไร มันไป
เกย์ครับผม
<laughs>
อันนี้นะครับแก้วมังกร
ครับ
มาต้น
จบการรีวิว
แก้วมังกือนะครับ2ต้นนะครับผม
แก้วมังกือของป้า
แล้วก็มีต้นองุ่นนะครับผม 2ต้นนะครับผมมีเก้าอี้ให้นั่งด้วยครับผม
อืม อืม อ่าฮะ
แล้วก็มี อะไรก็ไม่รู้ไม่ต้องดู
โอเค
แล้วก็มีถั่วลันเต้านะครับผม
นันเตา
อะไร ถั่วลันเต้านะครับผม1ต้นนะครับราคา10 ล้านนะครับผม
โอ้โห
นี่ครับ นี่กำลังโตด้วยอันนี้ครับก็จะเป็นต้นมะพร้าวรีวิวไปแล้วอันนี้
อืม เออ
ก็จะเป็นต้นกระบองเพชรนะครับมี
เออรีวิวไปแล้ว
อ๋อ แล้วก็มีต้นมะพร้าวแบบเยอะมากเลยผมนับไม่ถ้วน
รีวิวไปแล้ว
ต้นมะม่วงยัง
อะไร
มีต้นพริกนะครับผมแล้วมีต้นอะไรก็ไม่รู้มีดอกกุหลาบ2 มีต้นมะม่วงนี้1
อืม
2 3 4ต้นนะครับผม
อืม
จบการรีวิวครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้จอบอ
อ่าฮะ แค่นี้เลยเหรอ จบเลยเหรอ แฮ่